นี่นะครับ เริ่มปรับนะครับ แล้วก็สเปรย์น้ำนะครับ นี่เริ่มปรับขั้นสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ก็จะ เขาเรียกว่าปรับหินฝุ่นนะครับ ปรับละเอียดหินฝุ่นแล้ว อันนี้จะเป็น เอ่องานสุดท้ายก่อนปูหญ้านะครับ ก่อนปรับหินฝุ่นเราก็ตบก่อนหนึ่งรอบนะครับ ตบแล้วนี่ก็ตบนะครับ ตบก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็สเปรย์น้ำนะครับ ตอนที่เรา เดี๋ยวให้ดูนะครับ ลาดหินฝุ่นนะครับ ลาดหินฝุ่นเสร็จนะครับ อันนี้คือจากการที่สเปรย์น้ำมาแล้ว แล้วก็ตบแล้วนะครับ แล้วก็สาดหินฝุ่นนะครับ สาดหินฝุ่นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ นะครับสาดหินฝุ่นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปรับสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับงานเราก็จะ นี่เป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมขอดูภาพรวมนะครับ ภาพรวมที่ ภาพรวมที่ เราเริ่มสเปรย์น้ำนะครับ แล้วก็ ปรับหินฝุ่นนะครับสเปรย์น้ำตบก่อนนะครับ แล้วก็ฝุ่นสาดแล้วก็ปรับสามเหลี่ยมอีกนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สนามจะเรียบมากนะครับ